Hi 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 วันนี้ก็อยู่ใน RO GGT หลายคนมี Priest ครับ และตัวหลักอยากจะไป Verus แต่เปิดวาร์ปไม่ได้ครับ เพราะที่นี่มัน memo ไม่ได้ หลายคนเจอกับปัญหานี้ครับ วันนี้เราจะ มาบอกวิธีการนำ Priest ตัวรองมาจำวาร์ปเมือง Verus กัน ไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นครับเราก็เริ่มที่นี่เลยครับ เมืองนักดาบหรืออีสูดครับ มาที่นี่แล้วก็ memo ที่นี่ไว้ครับ เดี๋ยวมันจะกลับมาไม่ได้ครับ Priest ตัวเด็กจะกลับมาไม่ได้ครับนี่ครับ slash memo ครับก็บันทึกนี้เป็นจุดวาร์ปเสร็จแล้วครับ เราจะมีตั๋วแจกฟรีครับ จากกิจกรรม login ครับนี่ครับ not for sale ตอนนี้น่าจะมีทุกคนนะครับ แล้วก็ครับย้ายไป Channel 1ปั๊บ ปึ้ง เสร็จแล้วครับ เราก็ เข้าไปที่ Search ครับ Navigator ครับ เราก็เลือกนี่ครับ เลือกเป็น Monster ก็ได้ครับ Repair ครับ พิมพ์ Repair ครับ เพื่อจะไปครับ Repair Robot เราก็ move ไปเลย สำหรับ ที่จะไปครับตัวรองครับ Verus นี่ครับเราก็เลือกนี่ครับ Verus 3ครับ แล้วก็ not for sale ต้องมา Channel 1 ก่อนนะ ไม่งั้นไปไม่ได้ครับนี่ครับมันจะมาโผล่ Verus 3ครับ เราก็วิ่งครับ มาลงวาร์ปล่างครับ จืดเอ็น ถ้าเจอก็รีบวิ่งเลยครับ เดี๋ยวมันจะตบตายครับ พวก Repair Robot นี่ ตบแรงครับ Priest ตัวน้อยตายแน่ครับ <laughs> เอาละครับ เราก็ถึง Verus แล้วอย่างไว เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับนี่ครับมาคุยกับคนนี้ครับ ซอนดะเอเจนซี่ครับ อันนี้ครับใช้บริการจัดเก็บข้อมูลครับนี่ครับ ปึ้ง แล้วเราก็วาร์ปกลับไปสูตรได้เลยครับ ตอนนี้เราก็เช็ควาร์ปเลยครับว่ามันจำหรือยังถ้าไม่จำก็ save ใหม่ครับ ปึ๊บนี่ครับ กดวาร์ปปึ๊บนี่ครับมันจะมี Verus ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม แล้วเราก็กลับไปสูตรครับ ถ้าไม่ save สูตรเรากลับไม่ได้นะ <laughs> พอเรา save วาร์ปที่นี่แล้วเอาละครับ แล้วก็ นี่ครับเราก็สามารถเปิดวาร์ปไปเมือง Verus ได้ครับ โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆ พี่ๆ ทุกคนครับ ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปถ้ามีวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดี ครับผม